ไม่ปรับไม่ทำตามคุณตาย อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเก่งมากๆ เรื่องของจีนจุดแข็งคือการ replacement หรือการเติมคนเข้าไป
ยังไงครับอันนี้
สมมติอย่างเช่นนาฟิตอย่างเงี้ยนาฟิตขายของติดแล้วยังไงต้องขายตรงนี้แล้ว ถ้าออกตายนาฟิตก็ต้องปรับตัว แต่ถ้าเกิดนาฟิตไม่ปรับตัว
อืม
มันก็มีคนอื่นพร้อมที่จะเข้ามาเสียบแทนทันทีเสมอ เนี่ยครับคือวิธีคิดของเขา บริษัทก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดคุณไม่ทำงานวันนี้ทำไม่ได้เหรอ หายไปซะ
อืม
และหาคนใหม่เข้ามาได้แบบรวดเร็วมาก และเขาอ่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มองเห็นสิ่งที่คนไม่ค่อยมองเห็นก็คือ เขาเชื่อว่ามันมีคนที่ยังอยากหาโอกาสแบบนี้อยู่ และพร้อมที่จะเข้ามาเติมเต็มเสมอ
จริงบางครั้งเราไปมองว่าเอ้ยเราเราไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีแต่แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะเราอยู่อยู่แค่บ้านเราเราอยู่แค่แค่บริษัทเราเนี่ยมันมีคนมากมายที่ตอนนี้ยังหิวตอนนี้ยังหาโอกาสตอนนี้ยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้ยังต้องส่งลูกเรียนมันมีคนที่พร้อมที่จะงานหนักเท่าคุณและได้แสนหนึ่งนะ
ๆอืม ครับ ใช่ ใช่ ใช่คือเขา
แต่เขาเติมคนแล้วยังไงครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในการทำของเขาเนี่ยในช่วงแรกนะครับ เขาอาจจะมีคนไทยมาคุมเพื่อให้เข้าใจตลาดไทย แต่สักพักเขาจะเริ่มเอาคนหรือ
อืม
Ecosystem ของเขา เข้ามา replacement แทบจะทั้งหมด เพราะว่าหนึ่งเลย เรื่องของความขยัน ความถึก
อืม
การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าจีนเนี่ยมันถูกเติบโตมาด้วยการที่แข่งขันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วพอการทำงานบริษัท อยากให้องค์กรเติบโต ทุกคนก็ต้อง move ตั้งใจแข่งขันกันเพื่อให้เติบโตขึ้นให้ได้เหมือนกัน
อืม